พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2559 ในวันนี้ ผมจะพูดในหัวข้อที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศก่อนลงจากอำนาจทุจริตต้องหมดไป ผมเห็นว่า พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกถึงชาติหน้าทุจริตก็ยังไม่หมดไปถ้าปราบกันแบบนี้ จากกรณีเนี่ยนะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ เดินทางเนี่ยนะครับไปกล่าวปาฐกถา ในหัวข้อมาตรการจัดการการคอร์รัปชันของประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม ที่ท้องสนามหลวงในวันต้านคอร์รัปชันเปิดไฟไล่โกงเมื่อวานนี้ เราต้องยอมรับความเป็นจริงครับ การทุจริตคอร์รัปชันนั้น ฝังรากลึกในสังคมของประเทศนี้มาช้านาน ผมเองเนี่ยนะครับ เชื่อว่าประชาชนร้อยทั้งร้อย ไม่เว้นแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์เดียว ต่างก็เห็นด้วยกับนโยบายในการปราบปรามการทุจริต แต่สิ่งที่เราได้แลเห็นนั้น ก็คือกระบวนการต่างๆมิได้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงความเสมอภาคในการปราบกันอย่างถ้วนหน้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแม้ว่าจะมีความตั้งใจดีอย่างไรก็ตามนั้น แต่ถ้ากราบใดนี่นะครับ ไม่เริ่มต้นที่จะบูรณาการ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตทั้งหมด รวมกระทั่งการปราบปราม การทุจริตที่เกิดขึ้น ภายในรัฐบาลในขณะนี้ อย่างเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การประกาศจะลงจากตำแหน่งนายก ในวันที่ทุจริตหมดไป ก็เท่ากับเป็นการยอมรับ ว่าวันเวลาณปัจจุบันนี้ยังมีการทุจริตอยู่ซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราพยายามอธิบายกันมาโดยตลอดนั้น ที่ประเทศไทย ไม่สามารถปราบการคอร์รัปชัน การทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง ให้สิ้นซากไปนั้น เพราะกระบวนการที่ทำหน้าที่ในการปราบ ไม่ได้ยึดหลักแห่งความเสมอภาคในการปราบปรามกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ดังนั้นครับ แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะพูดว่าไม่สืบทอดอำนาจ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ผมเชื่อว่าแม้กระทั่งปี 60 แม้กระทั่งระยะเปลี่ยนผ่าน 5 ปีที่เท่ากับ 8 ปี หรือจะต่อไปอีกตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกตลอดชาตินี้ก็ไม่มีวันจะแก้ไขปัญหาการทุจริตได้ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งกฎกติกาและตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการทุจริต ต่อให้ถึงชาติหน้า ก็ไม่มีวันที่จะแก้ไข การทุจริตให้สิ้นซากกันไปได้ เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งประกาศว่าจะเข้ามายึดอำนาจจะไม่เสียของนั้น ประชาชนเองเขาก็มีความคาดหวัง เรื่องการปราบปรามการทุจริต เพียงแต่ว่าหลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง นะครับในส่วน ที่อยู่ในละแวกใกล้ตัว ซึ่งท่านเองนั้นไม่ได้มีแนวทางที่จะปราบปรามกันอย่างชัดเจน ผมเองก็เห็นว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ที่ท่านจะต้องเรียกทั้งสตง.ปปช.ปปท.รวมกระทั่งสอตช.ซึ่งเป็นหน้าที่ซึ่งทำหน้าที่นะครับในการประสานงานแต่ว่าบทบาทที่แท้จริงก็ไปอยู่ใน3องค์กรดังกล่าว แม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ คือศาลที่จะปราบปรามเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน แต่เราต้องยอมรับเนี่ยนะครับว่าจุดตั้งต้น ไม่ว่าจะเป็นสตง.หรือปปช.ก็ตาม ซึ่งเราก็พิสูจน์ชัดกันมาอยู่แล้ว ว่าคนต่อให้ได้ชื่อว่าดีกันอย่างไร ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อพ้นจากวาระพ้นจากตำแหน่ง ก็ต้องคดีเนี่ยนะครับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน และประพฤติมิชอบซึ่งไม่ต้องไปซ้ำเติมกันใดๆเพราะฉะนั้นครับ หลายเรื่องราวที่ ได้มีการ พยายามที่จะช่วยกัน เรื่องราวจะใหญ่โตกันเพียงแค่ไหนก็ตามเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีธงชี้ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรนั้น ผลลัพธ์ก็จะเป็นกันอย่างนั้น ผมเองไม่ต้องการให้มีการลูบหน้าปะจมูกกันอีกแล้ว ความจริงเมื่อวานนี้ครับเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน ควรที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองเสียก่อน ที่สังคมมีการเรียกร้องนี่นะครับกรณีการนำเข้าชิ้นส่วนโตโยต้าพีอูดเข้ามาในราชอาณาจักร และประเทศไทยเสียหายกว่าหมื่นล้านบาทนั้น ความจริงเนี่ยนะครับ แม้ว่าตัวเองจะได้รับการแต่งตั้ง เป็นบอร์ดหรือคณะกรรมการคดีพิเศษ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ตาม ถ้าตัวเองเป็นคนดีจริงจะต้องปฏิเสธ ว่าตัวเองมีคดีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นั้น กำลังดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอยู่ แต่เนี่ยนะครับในวาทกรรมแห่งการเป็นคนดีนั้น คนดีเนี่ยหลบเลี่ยงภาษีก็ได้ คนดีเนี่ยนะครับจะไปกระทำการทุจริตที่ไหน แล้วก็ใช้ยันแห่งการเป็นคนดี ท้ายที่สุดนั้นกฎหมายบ้านเมืองก็ไปไม่ถึงที่ผมพยายามอธิบายกันมาตลอดระยะเวลาหลายวันนั้น ก็คือขั้นตอนของปปช.ซึ่งนี่นะครับน้อยคนที่จะมองในมุมที่ผมเนี่ยนะครับได้อธิบายความ ว่าการยกคำร้องเนี่ยมันน่ากลัวยิ่งกว่าสั่งฟ้อง เพราะการยกคำร้องหรือการยกฟ้องของปปช.นั้น ไม่มีกระบวนการใดเข้าไปตรวจสอบ กับคำวินิจฉัยดังกล่าว ผมพยายามเสนอเนี่ยนะครับ ว่าให้ล้อประมวลวิธีพิจารณาความอาญา ที่ให้อัยการและพนักงานสอบสวน ไม่ว่าจะเป็น DSI หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแม้แต่กระทั่งปปช.เองนั้น ได้ถ่วงดุลอำนาจกัน กรณีพนักงานสอบสวนในคดีอาญาปกตินั้น ก็มีเวลาชัดเจน ว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1 เดือนนี่กรณีคดีที่มีเกี่ยวข้องกับความตาย ขยายได้2 ครั้งครั้งละไม่เกิน1 เดือน รวม3 เดือนอัยการก็เฉกเช่นเดียวกัน รวม2ขั้นตอนถ้าปฏิบัติกันจริงๆนั่นก็ใช้เวลาเพียงแค่6 เดือนเท่านั้น แต่เนี่ยนะครับ กรณีที่ไม่สั่งฟ้องนั้น ตำรวจอัยการก็มีการถ่วงอำนาจกันโดยตลอด แต่กรณีนี้ไม่เกิดขึ้นในปปช.เพราะทันทีที่ปปช.ยกคำร้องไปนั้น เท่ากับคำพิพากษาของศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเลยเพราะไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบ นะครับในคำวินิจฉัยที่มีการยกคำร้องดังกล่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การทุจริตในเชิงอำนาจ เนื่องจากว่าไม่กำหนดระยะเวลา ในการรับเรื่องและการดำเนินการนะครับจนกระทั่งคดีถึงที่สิ้นสุดนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ จึงกลายเป็นช่องว่างให้กับ นะครับให้มีการดึงคดีบางคดีก็ขาดอายุความ บางคดีก็ดึงจนกระทั่งคนลืมและค่อยๆทยอยยกคำร้องกันออกไป ทั้งที่สร้างความเสียหายกับประเทศชาติอย่างยับเยิน ยกตัวอย่างเช่น กรณีปรส.เป็นต้น หลายกรณีนะครับที่มีการทุจริตตำตาแต่ปปช.ไม่หยิบยกขึ้นมาพิจารณา ดังนั้นครับ ผมว่าถึงไหนก็ถึงไหนมาเดินถึงขนาดนี้ มิฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องเป็นนายกถึงชาติหน้านะผมจะบอกให้การทุจริตก็ไม่มีวันจะหมดไปเอาเริ่มต้นตรงนี้ก่อน เอาเริ่มต้นที่มีการแก้ไขนี่นะครับ ที่จะอยู่ในร่างที่จะเขียนมาใหม่ ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช. ว่าด้วยกรณีนี่นะครับ ระยะเวลา และ การไม่สั่งฟ้องและการสั่งฟ้องนั้นจะต้องมีการถ่วงดุลกันอย่างชัดเจน มิฉะนั้นเนี่ยนะครับปปช.มีแต่ขยายอำนาจของตัวเอง แต่ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบเรื่องที่สร้างความคลางแคลงใจในเรื่องความน่าเชื่อถือ วันนี้ปปช.เนี่ยนะครับที่ใหญ่กว่าอำนาจ อำนาจนี้ล้นแล้วครับ แต่ความรับผิดชอบไม่ล้น และรวมกระทั่งนี้นะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ยังสร้างความเคลือบแคลงใจให้เกิดขึ้นในประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปปช.ควรจะเพิ่มเข้าไปนั้นคือความน่าเชื่อถือต่างหากเล่า หลายกรณีครับ เรือเหาะไม่เหาะอย่างเนี้ย ก็ไม่ผิด GT 200นี่นะครับเริ่มต้นนี่นะครับขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่แบบเนี้ย ทั้งที่หลักฐานมันทนโทษโดยคำพิพากษาของศาลอังกฤษเนี่ย และรวมกระทั่งเนี่ยนะครับสิ่งที่ประเทศไทยไปซื้อราคาแพงกว่าความเป็นจริง ต้นทุน700แต่ซื้อมาเป็นล้าน หรือว่าใกล้เคียงกับล้าน ความเสียหายเกิดขึ้นนับพันล้านบาท แต่ปปช.ก็รำวงกันอยู่นั่น นะครับมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับเรื่องโรงพักตำตากันอยู่อย่างนั้น ตอหม้อเนี่ยเรียงขึ้น ประจานตนแต่คดีดึงเอาไว้ได้ แต่ว่าเรื่องใดเนี่ยนะครับ ที่ปปช.เห็นว่าจะต้องหยิบยกขึ้นมาดำเนินการโดยส่วนใหญ่นั้นก็เป็นเรื่องนี้นะครับของฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดอย่างชัดเจนที่สุด ผมไม่ใช่ว่า ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะถูกดำเนินคดีไม่ได้แต่ต้องมีความเสมอภาคกัน ผมยังบอกว่าสิ่งที่ปปช.ต้องทำคือความน่าเชื่อถือนะ อำนาจวันนี้ล้นพ้นกติกาบางอย่างนั้น พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านมีมาตรา 44 ท่านเป็นรัฐาธิปัตย์นี่เป็นข้อด้อยอย่างชัดเจนเงื่อนระยะเวลาควรจะล้อกับประมวลวิธีพิจารณาความอาญา เรื่องการไม่สั่งฟ้องเนี่ยนะครับ ที่จะต้องมีอัยการเป็น นะครับเป็นองค์กรที่จะถ่วงดุลอำนาจกับทางปปช.เพราะประชาชนจะสามารถนี่นะครับที่จะไปร้องเรียนอะไรกันได้ มิฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะมีองค์กรที่มีอำนาจเหนือกว่าอำนาจของประชาชนทุกองค์กร วันนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนยิ่งแลเห็นที่มาที่ไป ของแต่ละคนที่อยู่ในปปช.ว่ามีความสัมพันธ์กับใครตรงไหนมาอย่างไร ยิ่งสร้างความเคลือบแคลงสงสัย แล้วการไม่ยอมเนี่ยนะครับจัดการกับบางฝ่าย ก็ยิ่งสร้างความไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อพลเอกประยุทธ์ต้องการที่จะปราบปรามการคอร์รัปชันการทุจริตให้หมดไปก่อนการลงอำนาจเนี่ยนะครับ ท่านควรจะจัดการตั้งแต่วันนี้ แต่ถ้าท่านปล่อยรูปแบบเหมือนเดิมกันไปแบบนี้ครับ ท่านจะเป็นนายกตลอดชาติ ชาติหน้าท่านมาเป็นนายกต่อก็แก้ไขปัญหาไม่ได้สตง.ก็เฉกเช่นเดียวกัน ผู้ว่าการสตง.ต้องเอาบทเรียน ผู้ว่าคนที่แล้วมา ไอ้ทฤษฎีคนดีเนี่ยนะครับมันทำลายระบบการเมือง ระบบเนี่ยนะครับคุณธรรมธรรมาภิบาลไปอย่างย่อยยับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็ พอที่จะแลเห็นกันอยู่ว่าขึ้นต้นเนี่ยนะครับอย่างไรจบกันอย่างไร ระหว่างทางกันเป็นอย่างไร ผมไม่ต้องการที่อยู่ในสถานะของประชาชน ที่ถูกมองว่าเป็นคนโง่ นะครับใครจะนำเสนอข่าวอย่างไรกันก็ได้ ในวาระที่จะมีการปราบปราม เรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้นครับ การเปิดไฟไล่โกง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำมากที่สุดว่าใครเป็นคนเปิดไฟ คนที่เปิดไฟไล่โกงนั้นตัวเองต้องไม่โกง ตัวเองเนี่ยนะครับต้องสุจริตไม่มีมลทินมัวหมอง แต่ถ้าตัวเองเนี่ยนะครับ มีมลทินมัวหมองเกี่ยวข้องกับการทุจริต และยังไปเปิดไฟไล่โกงแปลความกันว่าต่อไปนี้ถ้าใครโกง ก็เปิดไฟไล่โกงตัวเองก็จะกลายเป็นคนไม่โกง หรือว่าตัวเองโกงไปตั้งหน่วยงานปราบโกงตัวเองก็กลายเป็นคนไม่โกงกลายเป็นคนดี นี่คือสภาพการที่ผมอยากให้พลเอกประยุทธ์นะครับท่านได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณา เอาอย่างนี้ไหมครับ ต่อไปนี้ท่านวางกติกาเลยว่า ข้าราชการตั้งแต่เป็นข้าราชการวันแรก แสดงบัญชีทรัพย์สินและทุกปี ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สิน แล้วเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูล นะครับในคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ ตั้งแต่รับราชการวันแรกจนกระทั่งถึงวันสุดท้าย นักการเมืองตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย องค์กรอิสระนะครับไม่มีข้อยกเว้นใดๆจะต้องเปิดเผยบัญชีทั้งหมด แปลความกันว่าคนที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดต่อไปนี้ ไม่เว้นใคร นะครับจะต้องเปิดบัญชีตั้งแต่ทหารตำรวจ จบเรียนนายร้อยมานะครับบรรจุ ใส่บัญชีทรัพย์สินตั้งแต่ นะครับรับราชการครั้งแรก ข้าราชการสังกัดกระทรวงทบวงกรมต่างๆตั้งแต่ซีต่ำสุดจนกระทั่งซีสูงสุดนั้น ก็เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินทุกปีและประชาชนเองก็เข้าไปตรวจ มีข้อร้องเรียนใดๆนะครับก็ร้องต่อปปช.ปปท.สตง.นะครับเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับองค์กรที่ทำหน้าที่ในการปราบปรามนั้น ยิ่งจะต้องเนี่ยนะครับแสดงอย่าง ล่อนจ้อน ให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีความไว้เนื้อเชื่อใจว่า คนที่ทำหน้าที่ในการปราบคนอื่นนั้นได้ผ่านเนี่ยนะครับการสกัด นะครับการกรองมาแล้วเป็นอย่างดี ผมไม่ต้องการเนี่ยนะครับ ให้ใครมากล่าวหาว่า เป็นขโมยร้องจับขโมย หรือขโมยร้องจับขโมยมันจะคือกัน นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ครับ คนไทย มีความปรารถนาเนี่ยนะครับที่ต้องการให้มีการปราบปรามการทุจริตให้สิ้นซาก ผมเชื่อโดยสุจริตและผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีเอง ท่านก็ต้องเชื่ออย่างนี้ มิฉะนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยนี่โทรทัศน์หลายช่องต้องเอาหนังเปาบุ้นจิ้นมาฉายเวียนแล้วกันเวียนอีกคนก็ตามไปดูอย่างเวียนแล้วเวียนอีกกันไม่รู้จักจบสิ้นเพราะ คนไทยต้องการความซื่อสัตย์สุจริตนะครับต้องการคนตรงฉินต้องการคนที่มีความยุติธรรมอย่างเปาปุ้นจิ้น ดังนั้นครับ ผมเองก็ เห็นถึงความตั้งใจของท่านนายกนะครับถ้าท่านนายกทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับผมเองก็ ขอชื่นชมด้วยใจจริงไม่มีอะไรสลับซับซ้อน แต่ว่าถ้าจะปล่อยเนี่ยนะครับให้มีการทุจริตและกระบวนการการปราบปรามการทุจริตยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับผมสงสารท่าน นะครับที่ท่านบอกว่าจะลงจากอำนาจ เมื่อทุจริตหมดไป ผมเกรงว่าท่านจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีกันทั้งชาติ ชาติหน้าท่านยังตามมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยกันอีกพบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ